สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะ ผมทำคลิปเรื่องการเเริ่มต้นซ่อมตะเกียงนะครับ การตรวจเช็คนะครับอาการนะของตะเกียงสองวาล์วไปแล้วนะครับ ตัวนั้นทำไปด้วย สองร้อย ที หกสิบหก แคนาดานะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดวาล์วเดียวนะครับ พวกวาล์วเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็น วาล์วเดียวของแคนาดานะครับ หรือวาล์วเดียวของ ยู เอส เอ นะ อย่างเช่นพวก สองแปดหก สองเก้าห้า พวกนั้นนะ รุ่นใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะครับ หลักการเหมือนกันนะ วัดการทำงานของวาล์วก็คล้ายๆกันนะครับ แต่จะแตกต่างกับของแคนาดาหน่อยนะครับ เพราะแคนาดาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ อย่างยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย จะเป็น ใช้ O-ring นะครับ วาล์วใช้ O-ring ในการอุดน้ำมัน แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่มาแล้วเนี่ยอย่างยุค เก้าสิบ แล้วเนี่ย จะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นกาปาเกนกาไฟแล้วนะครับ ที่ที่ตัวแป้นบิดนะ กับวันนี้จะมาให้ชมกับตัวนี้นะครับ สามสองหนึ่ง ซี นะ สามสองหนึ่ง ซี นะครับ สามสองหนึ่ง ซี เนี่ยเขาได้ปรับปรุงระบบวาล์วใหม่แล้วนะ มันจะเร่งหลีได้ดีค่อนข้างที่จะดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับอ่า ก็เบื้องต้นนะ ได้รับตะเกียงมาก็เช่นเคยนะครับ พวก ยางฝาถังนะ ล้างถังเหมือนกันนะครับ กับ ตัว สองร้อย เอ คลิปที่แล้วนะ ก็คือเติมน้ำมันเข้าไปแล้วก็เทออกสัก สองสาม รอบนะครับ อ่า เบื้องต้นนะ แล้วก็ เช็ควาล์วก็เหมือนกันนะครับ สูบลมเช็ควาล์วก็เหมือนกันนะครับ วิธีการคืออัดลมเข้าไปลองเช็คดูนะครับ ปิดวาล์วเอา ปิดฝาถังนะครับ ลองอัดลมดูนะครับ เช็คดูนะ ว่าอัดลมได้ไหมนะครับ มีรั่วไหมนะครับอ่าอุดดูนะครับว่ามันมีรั่วไหมอ่าถ้ารั่วมันก็จะดันออกอย่างนี้นะ อ่าตัวนี้ไม่มีรั่วนะครับ นิ่งดีนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ลอง เมื่อทำความสะอาดถังแล้วนะครับทำความสะอาดถังแล้ว อ่าทำอ่าหนังสูบแล้วนะครับ ก็ ลองถอดกระเช้าออกก่อนนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยมันมีอ่าตัวนี้ผม อ่าจุด test ไปแล้วนะ จุด test ไปแล้วนะครับ ก็คือใช้ประแจเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบเอ็ดขันกระเช้ามันออกมานะครับ ขันตัวกระเช้าเขาออกมานะครับ อ่าน็อตนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงชุดกระเช้าขึ้นตรงๆครับอ่าเสร็จแล้วก็เอาคอถังออกอ่า ครับหลังหลังจากล้างถังแล้วก็ตรวจสอบ เช็ควาล์วนะครับ ตัวสูบลมเสร็จแล้วนะ เราก็มาเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ลอง test น้ำมันดูนะครับ โดยการปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์วปิดฝาถังนะครับ แล้วก็อัดลมครับ อัดลมเข้าไปนะครับ อ่ะอัดลมเข้าไปเสร็จแล้วก็ เอานิ้วอุดปลายนมหนูไว้นะครับเอานิ้วอุดปลายนมหนูแล้วเปิดออนให้สุดนะครับ เพื่อที่เราจะเช็คการรั่วนะครับการรั่วของชุดวาล์วนะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับถ้าเป็นวาล์วเดียวของแคนาดาเนี่ยถ้าเป็นยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยเขาใช้ O-ring นะในการอุดน้ำมันที่วาล์วนะครับเพราะฉะนั้นตัว O-ring เนี่ยมันอายุมันเก่าแล้วนะมัน ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ น่ะมันก็ สามสิบ สี่สิบ ปีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเอานิ้วอุดไว้ก่อนนะครับเปิดวาล์วให้สุดนะครับแล้วก็รอดูครับว่า มันมีน้ำมันซึมออกมาหรือเปล่าครับ อ่าอันนี้คือไม่มีนะครับ อ่าตัวท่อเจนนะครับชุดท่อเจนก็ไม่มีน้ำมันนะโอเคทีนี้เราก็ปล่อย ปล่อยครับ ดูครับว่าน้ำมันมันขึ้นมาไหมนะครับ ของแคนาดานี่มันต้องใช้เวลาสักครู่นะอ่าเนี่ยน้ำมันมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหม เห็นไหม น้ำมันมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับนี่ อ่านี่นะครับ ลอง ดูครับ อ่านี่เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาเป็นเส้นๆนะครับไม่รู้ในคลิปจะมองเห็นไหมนะครับ อ่าคงแต่คงจะได้ยินเสียงอยู่นะครับ ของแคนาดาเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะเพราะว่า อ่าของแคนาดาเนี่ย ตัวท่อของ อ่าชุด หลักล่างเนี่ยเพราะมันจะเป็นท่อใหญ่นะครับทางผ่านน้ำมันมันจะน้อยกว่าของพวก อ่าสองวาล์วนะครับแล้วก็ด้วยท่อเจนที่มันมีขนาดยาวด้วยนะด้วยท่อเจนที่มันมีขนาดยาวด้วยนะครับ อ่า ทีนี้ เสร็จแล้วน้ำมันพุ่งแล้วนะครับน้ำมันพุ่งแล้วน้ำมันขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมมีน้ำมันหยดครับน้ำมันขึ้นแล้วก็ทีนี้ลอง test ดูนะลองประกอบ test ดูนะครับ อ่าการประกอบก็ไม่ยากนะครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอาการนะครับ อาการที่สมมุติว่าน้ำมันมันขึ้นแล้วนะ น้ำมันมันขึ้นแล้วโอเคนะครับเราก็ทำการประกอบแล้วก็ลองจุด test ดูนะครับทีนี้พอจุด test ไปแล้วนะครับมันจะมีอาการ ตะเกียงเนี่ยมันจะมีอาการด้วยกันหลักๆเลยอยู่อยู่สองอาการนะครับ อ่าอยู่สามอาการนะครับอาการแรกเลยคือกระพริบนะครับกระพริบ อ่ากระพริบเนี่ยมันมันมาจากหลายสาเหตุนะ แต่สาเหตุอันดับแรกเลยนะครับที่ผมอยากให้ตรวจเช็คคือมันทำง่ายคือมันรั่วนะครับตะเกียงมันรั่วนะมันอาจจะรั่วจากฝาถังนะมันอาจจะรั่วจากลมนะจากเช็ควาล์วนะอย่างที่ผมเคยพูดไปคลิปที่แล้วนะครับก็คือว่าให้อัดลมแล้วก็ลองถอดไอตัวก้านสูบตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็น้ำมันเบนซินขาวเทลงไปดูนะครับบางครั้งมันไม่รั่วเยอะนะครับเราไม่รู้นะบางครั้งบางครั้งมันแค่ซึมๆออกมาครับ อ่าเราก็ต้องถอดเช็ควาล์วไปล้างนะก็คืออย่าให้มันซึมนะครับ แล้วก็ของวาล์วเดียวเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ตัว O-ring วาล์วนะครับ O-ring วาล์วนะที่ผมเจอบ่อยๆเลยคือ O-ring วาล์วมันรั่วนะครับ O-ring วาล์วมันรั่วครับ อ่า อาการกระพริบนะทีนี้ถ้าเช็คทุกอย่างแล้วมันไม่รั่วนะครับถ้าเราเช็คแล้วก็คือไม่รั่วถ้าถ้าถ้าจะให้ดีนะก็คือ เทน้ำมันออกครับอัดลมแล้วก็ไปจุ่มน้ำครับจุ่มให้หมดเลยจุ่มให้มิดยันนมหนูเลยนะครับอ่าจุ่มให้มิดยันนมหนูเลยแล้วก็ ลองเปิดวาล์วให้ออนสุดดูครับแล้วก็เอามืออุดนมหนูไว้นะครับแล้วก็จุ่มให้มิดเลยครับดูว่ามันมี อ่าเม็ดฟองอากาศเนี่ยรั่วมาจากจุดไหนบ้างนะครับทางที่ดีนะคือต้องทำอย่างนั้นนะครับ มันจะชัวร์ที่สุดนะอ่า เสร็จแล้ว ถ้าตะเกียงเราไม่รั่วเนี่ยเราเช็คแล้วโอเคไม่มีจุดไหนรั่วแสดงว่าระบบมันสกปรกนะครับก็ให้ทดลองล้างจากที่มันง่ายก่อนคือท่อเจนนะ ถอดท่อเจนออกมาล้างดูก่อนนะครับท่อเจนก็จะเหมือนของอ่ารุ่น สองร้อย เอ พวกสองวาล์วพวกนั้นนะครับข้างในก็จะมีอ่าท่อกระดาษกับ ขดสปริงอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองเอาออกมาทำความสะอาดดูครับท่อกระดาษก็ถ้ามันไม่กรอบแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะ ควรจะเปลี่ยนอย่างของผมเองเนี่ยผมจะใช้อยู่สองอย่างนะครับ หลังจากที่ผมล้างท่อเจนแล้วเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นตะแกรงทองเหลืองนะครับหรือ ตะกองกระดาษอันใหม่นะ ผมจะทดลองตะแกรงทองเหลืองก่อนนะครับเพราะว่าตะเกียงบางตัวเนี่ยมันก็ ใช้ไม่ได้นะครับบางตัวใส่ตะแกรงทองเหลืองแล้วตะเกียงมันก็ยังกระพริบอยู่นะแต่พอเปลี่ยนเป็นใส่ท่อกระดาษมันก็นิ่งดีนะครับมันมันเป็นที่บางตัวนะอ่าที่บางตัวแต่กระพริบก็กระพริบน้อยๆครับไม่เยอะนะ ไม่ได้เยอะมากไม่ถ้าขนาดว่าอ่านหนังสืออย่างเงี้ยโอเคเราจะเห็นครับแสงมันกระพริบบ้างนะครับแต่ถ้าเราใช้กลางแจ้งนะมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับแล้วก็ไอตัวตะแกรงทองเหลืองมันมีอายุการใช้งานที่นานยาวนานกว่านะแล้วก็มันสามารถถอดออกมาล้างได้นะครับข้อดีกว่าของท่อกระดาษแค่นั้นเองแต่ว่าบางตัวอย่างที่บอกนะครับบางตัว มันก็เปลี่ยนท่อตะแกรงแล้วมันก็กระพริบนะครับ ผมก็ต้องสลับมาใช้ท่อกระดาษนะครับอ่าท่อกระดาษมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะ ครับก็ ลองทำความสะอาดท่อเจนดูครับถ้าทำความสะอาดท่อเจนแล้วยังกระพริบอยู่แสดงว่าเราต้องรื้อหลักล่างมาทำความสะอาดแล้วนะครับทีนี้ อ่าหลักล่างนะครับมาทำความสะอาดนะครับส่วนเรื่อง ไฟท่วมกับไฟไม่เต็มไส้ก็เหมือนเหมือนกับที่ผมบอกไปในตะเกียงสองวาล์วนะครับโดยการปรับระยะ ปรับระยะตัวตัวชุด control เนี่ยครับขึ้นลงนะอ่าการปรับระยะตัวชุด control เนี่ยถ้าไฟถ้าไฟมันไม่เต็มไส้ก็ให้คลายออกนะครับ ขยับมันขึ้นบนให้ไปชิดรูด้านบนนะครับอ่ารูเนี้ยรูเนี้ย รูรูตัว รูคอถังเนี่ยคือถ้ามันสว่างไม่เต็มไส้เนี่ยให้ให้หมุนออกหนึ่งรอบนะครับให้มันขยับขึ้นบนนะครับแต่ถ้าไฟมันท่วมไส้เนี่ยให้หมุนลงหนึ่งรอบนะ อ่านี่นะครับนี่คือการปรับจูนนะการปรับจูนที่ช่างหลายๆท่านเขาไม่ เขาไม่ค่อยบอกกันนะครับอ่าอันนี้นะครับก็ลองลองไปทำดูนะส่วนของผมเองเนี่ยผมจะปรับจูนที่ไส้ห้าร้อยแรงขอบเขียวนะครับไส้ห้าร้อยแรงขอบเขียวคือ ตะเกียงอ่ะมันต้องสว่างนะครับ ตะเกียงมันต้องสว่างความความชอบส่วนตัวผมคือเอาตะเกียงไปหนึ่งตัวเนี่ยต้องสว่างครอบคลุมให้ได้นะครับ คือถ้าบางท่านชอบอแสงเหลืองๆแสงเหลืองๆไฟน้อยๆอย่างนั้นมัน มันไม่เต็มที่สำหรับผมนะความคิดผมก็คือคือต้องทำให้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นตะเกียงอของผมเองไม่ว่าจะเป็นรุ่น สองร้อย เอ หรือรุ่นอื่นนะที่เป็นขนาดกลางนะครับ ผมจะใช้ไส้ห้าร้อยแรง test ทั้งหมดนะครับ ขอบเขียวนะไส้มันก็จะทรงจะยาวๆอย่างนี้นะครับ เหมือนกับ ทรงมันก็จะเหมือนกับไส้แท้เลยนะไส้แท้โคแมนก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับ อ่าคือโคแมนเขาออกแบบมาแล้วนะครับ ว่าทรงอย่างนี้เนี่ยมันดีที่สุดนะอ่าผมก็ใช้ ตัวห้าร้อยแรงขอบเขียวเนี่ย test ให้เลยนะครับ ทุกตัวผมจะปรับจูนให้ได้ความสว่างเต็มที่ของเขานะครับอ่าอย่างนี้นะครับ เมื่อเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วนะครับ เราก็จะแก้อาการตะเกียงมันง่ายนะครับ แก้มันง่ายหลักๆเลยก็คือ ความสะอาดนะครับ ความสะอาดอ ของผมอ่ะผมใช้ผมใช้ การล้างเนี่ยผมใช้สองแบบครับ อันดับแรกเลยคือผมจะแช่ทินเนอร์ก่อนนะแช่ทินเนอร์ให้มันกัด คราบเขม่าฝังลึกนะครับออกนะครับ หรือถ้าท่านใด อยากใช้ตัวสารเคมีที่มันกัดก่อนกว่านั้นอ่ะก็ได้นะอย่างเช่นพวกไอ้น้ำยาล้างคราบเขม่า ของของพวกท่อรถยนต์หรือน้ำยาล้างเขม่าท่อไอดีพวกนั้นนะครับ น้ำยาล้างไอดีก็ใช้ได้นะ ผมเห็นคลิปอยู่นะครับ บางท่านเขาเอามาใช้มันก็ออกรวดเร็วดีเสร็จแล้วก็ หลังจากที่แช่ ตัวทินเนอร์นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาทำความสะอาดนะครับ โดยการ ปั่นปั่นแยงๆมันในท่อนะคือต้องให้มันเป็นทองเหลืองอะสีทองเหลืองอะอย่าให้มันเป็นสีดำนะครับ คือผมจะล้างจนกว่ามันเป็นสีทองเหลืองเลยนะ เสร็จแล้วผมก็ จะเอาไปแช่กับกรดน้ำส้มนะครับ หรือถ้าท่านใดไม่มีก็คือใช้ตัว น้ำส้มสายชูนะครับได้ น้ำส้มสายชูนะครับได้ คือตัวกรดน้ำส้มเนี่ย จะทำให้อย่างแช่ทินเนอร์เนี่ยมันก็ยังเป็นคราบดำๆอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราแช่กรดน้ำส้มเนี่ยมันจะช่วยกัดให้ทองเหลืองมันเงางามขึ้นครับ อ่าเราแค่เราแช่กรดน้ำส้มเสร็จเราเอามา อ่าล้างกับผ้าเนี่ยเอาเอาถูเอาผ้าถูๆมันก็เงาแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำมันเบนซินนะครับ อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะประกอบนะคือให้น้ำมันเบนซินมันล้างคราบทินเนอร์ล้างล้างไอ ทินเนอร์หรือล้างไอกรดน้ำส้มออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างเนี่ยตอนที่เราจุด test ตะเกียงเนี่ยไฟมันจะท่วมเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีพวก สารระเหยอย่างพวกทินเนอร์พวกนั้นนะยังอยู่ยังติดค้างอยู่ในระบบนะมันอาจจะมีไฟท่วมบ้างนะครับ เราจุดไปสักพักนะครับสักครึ่งชั่วโมงมันอาจจะดีขึ้นนะ โอเคนะครับสำหรับ ท่านที่มีคำถามนะครับในการซ่อมตะเกียงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทั้งในเพจโชติวินเทจ Facebook นะครับ หรือคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ